ขอการครับเศรษฐีในสมัยพุทธกาลนะครับถ้าเปรียบเทียบกับในสมัยนี้คือไม่ติดฝุ่นกันเลยใช่ไหมครับโอ้ oh. ใช่แล้วสงสัสยอยู่ข้อน,นะงครับทําไมในสมัยพุทธกาลอะและปล่อยง่ายกว่านะตอนนี้ซึ่งเทียบกับตอนเนี้ยยิ่งมีเท่าไหร่ย,ยิ่งกอบโคยคือบางทีถึงขั้นแบบเดือดร้อนชาวบ้านปานาติบาทก็ยอมอครับอืมแต่พอตัดภาไปคนจน ยิ่งยึดยิ่งปล่อยยากนี่แหละพระศาสดาถึงให้ฝึกให้ทานไงเพราะให้ทานเป็นการเพื่อละความตระหนี่เป็นเพราะเรามีความตระหนี่เราจึงมีความหวงแหนและความตระหนีนี้มันเดินหน้าตลอดนะเพราะตรนีเกิดมาจากตัณหาตัณหาไม่มีจบตัณหาเนี่ยให้โยมได้อะไรพอใจเดี๋ยวโยมก็อยากได้มากขึ้นมากขึ้นอีกมากขึ้นไม่มีจบเลยอืม ได้มาอันนี้อ่ะกะว่าจะพอละวพอได้มาจริงขออีกหน่อยนะขออีกหน่อยแถมตลอดเลยให้เราสังเกตตัวเองเถอะตัณหานี้ไม่จบนะถ้าตามตัณหาไปเรื่อยเรอยเรียบร้อยเลยเราก็ต้องผ่านคติห้าเนี่ยไปอย่างไม่จบเหมือนกันนรกกัมเนศชานเปรวิสัยังนั้นพระองค์ก็เลยฝึกให้ละความตันหนีพอละความตันหนีก็มีการจำแนกแจก,กทาน พอจำแนกจากทานเนี่ยนี่เคาละเราละได้แค่ส่วนรูปนะเนี่ยจำแนกทานเนี่ยแค่รูปนะแต่ถ้าทานที่ปราณีตขึ้นไปต้องละอารมณ์ด้วยนะยมต้องให้ทานในอารมณ์เช่นอภัยาทานอเวลทานอภัยญาปชาทานเห็นนะเนี่ยอารมณ์แค่เนี้ยละได้ไหมให้ทานเขาได้ไหมโอ้ให้ไม่ได้นะอภัยาทาน <c oughs> เก็บไว้ก่อนเอาพยาพยาบาทไปแทนแล้วกัน <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหมเอออย่างเงี้ยเราก็ต้องให้อ่ะต้องรู้จักให้พระองค์บอกเป็นมหาทานชั้นเลิศด้วยนะและทานพวกเนี้ยมีในอะไรก็คือสินห้านะให้ทานชีวิตไม่มีประมาณคือสินข้อที่หนึ่งไม่ต้องไปวิ่งปล่อยโคปล่อยปลาปล่อยนกโอ้โหปล่อยทั้งร้อยปีจะได้ถึงล้านตัวไหมเนี่ย นะแต่รักษาศีลข้อที่1ข้อเดียวพระองค์บอกว่าเป็นการให้ชีวิตอย่างไม่มีประมาณเห็นไหมโอ้นับไม่ได้เลยแค่เราไม่ฆ่าสัตว์นะพอแล้วคุ้มแล้วให้ทานทรัพย์ไม่มีประมาณรนะักษาศีลข้อที่สองไม่ขโมยแค่นั้นเองใช่ไหมเนี่ยพระองค์จึงบอกสินหเป็นมหาทานชั้นเลิศ ใครอยากให้ทานดีๆเนี่ยรักษาสินห้าเป๊ะเลยเนี่ยแล้วการให้ทานเป็นเดชให้ได้โพกษทรับการรักษาสินจริงเป็นเดชให้ได้โพกษทรับด้วยไงเห็นไหมเราให้ทานด้วยทรั์ก็ได้โพกษทรับผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศแต่เลิศกว่ารักษาสินก็เลิศกว่าอีกอืมเห็นนะเนี่ยมีเป็นระดับระดับไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วถ้าให้โพกษทรับเนี่ยก็ต้องมีอีกว่าผู้รับผู้ให้ บริสุทธสองฝ่ายหรือมบ่บริสุทธิ์ทั้งคู่หรือบริสุทธิ์อย่างลราฝ่ายนะหรือผู้รับเป็นใครสัตว์ปุถุชนทุศีลปุถุชนมีศีลอริยะขึ้นไปถึงทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เห็นไะหโอ้โหจำแนกละเอียดยิบมากเลยอ่ะอใช่ไหมอ่าแล้วทั้งหมดก็ยังมาถูกรวมที่การวางจิตนะ ได้อันนี้สงมากวางจิตผิดก็ยังไปนรกต่อหลังจากรับอันนี้สงตรงนั้นแล้วใช่ไหมเทวดาจาตุมหาราชิกะตายไปก็ยังเป็นอาคามีไปนรกกําเนิดเดชานไปวิสัยต่อก็ต้องมาลงที่วางจิตถูกอีกคือละความตร้หนี่อันเป็นมนทินคือไม่หวงแหนให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากอเนี่ยก็ไม่ง่ายนะในเรื่องทานอย่างเดียวย่งโอ้โหปลาณีแบบ ละเอียดอ่อนใช่ไหมพระองค์จึงบอกว่าปาลิจาริยานุตระยะนะในทานแบบอื่นเนี่ยมันเป็นของปุถุชนเป็นของชาวบ้านมันไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพานพระองค์ก็ให้มาทั้งชาติทั้งชีวิตแล้วพวกเราก็ให้มาทั้งชีวิตทั้งชาติแล้วพระองค์จึงให้เน้นว่าเอ้ยชีวิตเนี่ยที่เหลือเนี่ยต้องนิพพานนะถ้านิพพานเนี่ยปาริจาริยานุตระยะดีกว่าคือให้ทานที่เป็นอริยะ เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานนะบำรุงตถาคตรหรือสาวกตถาคตบำรุงอย่างอื่นพระองค์บอกมีอยู่เราไม่ได้กล่าวว่าไม่มีนะแต่เป็นของปุถุชนเขาทากันเขาปล่อยเข้าไปนะเรากําลังจะมุ่งมัรคผลน,นิพพานแล้วนะเชนะนะนต่อ,อ,อแล้วในส่วนของคนจนก็คือมันมีตตัญหาใช่ไหมครับดังนั้นคนจนคนรวยเนี่ยมีเหมือนกนหนดมีความผูกพันเหมือนกันนะ่ะ จะว่าคนจนเนี่ยอย่างพระาสราบอกใช่ไหมทรัพย์กอน,น้อยเมียก็ใหม่สวย <c oughs> นะ,ะแต่ละไม่ได้ <c oughs> ใช่ไหมอ,อย่างเงี้ยไม่มีอะไรซึ่งคนมองเนี่ยโอ้ยมันน่าจะละได้นะมันไม่มีอะไรเลย <c oughs> แต่ก็ละไม่ได้นั่นแหละเครื่องผูกอันเหนียวแน่นอขอกราบอาจารย์ เรื่องของการให้ทานครับถ้าเราจะตั้งจิตให้ถูกคือละความตันหนีใช่ไหมครับคือไม่มีจิตผูกพันในผลหรือมุ่งการสังสมทีนี้เนี่ยวันนี้หมู่การให้ทานนะทานของคนดีคือเล็งเห็นผลแล้วจึงให้ใช่ไหมครับเราจะพิจารณาให้แตกต่างกันยังไงครับเรื่องนี้ก็ก็เนี่ยแหละก็คือการเล็งเห็นผลว่าผลของการให้ทานแบบนี้เป็นไปเพื่อนิพพานแต่ไม่ได้ ไม่ได้ว,ว่าหวังผลในทานนะแต่แ็งเห็นผลว่าการให้ทานเนี่ยต้องวางจิตแบบนี้แบบนี้จึงจะเป็นไปพร้อมเพื่อการปล่อยวางมันมันจะเฉือนกันนิดหนึ่งนะไม่ไม่ได้หมายความว่าเราสมมติมว่าเราซื้อของมาให้ถวายพระสงฆ์เช่นเราซื้อไม้กวาดมาแล้วเราอะไรเห็นผลว่าพระสงฆ์จะได้ไปใช้กวาดวัดไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับออื คำว่าเรงเหมไม่ใช่อย่างนั้นเนาะก็อ,อย่างนั้นด้วยแต่ตื้นไปนิดนึงอะอแต่ให้ลึกขึ้นไปก็คือว่าเร็งเห็นว่าตั้งจิตให้ถูกต้องจะก็จะได้นิพาในอนาคตใช่ใชขอบคุณครับพระอาจารย์พระศาสดาเคยถามในหมู่พิกขุนะมีใครสงสัยอะไรไหมไม่มีเลยทุกคนนั่งเงียบกันหมดพระองค์บอกว่าในหมู่ คนพวกเนี้แย่สุดคือโสดาบันโอ้โหอันนี้สงเสริมได้คนที่ขยันถามผิวพรรณจะผ่องใสมีผิวงามนะผิวเนื้อละเอียดสีผิวดุจทองอนี่นะต้องการในที่สงเชิญถามสำหรับคนจนอยากสมปรา,าปรถนาโปรดฟังทางนี้ พระสูตรนี้พระศาสดาก็ตรัสไว้ <c oughs> อันนี้โดยเป็นพระสูตรโดยสังเขต <c oughs> ข้าบดีธรรมะสี่ประการเหล่านี้น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจแต่หาได้ยากในโลกธรรมะสี่ประการอะไรบ้างขอโภกทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยทางธรรม2 ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยญาติและมิตรสาย 3. ขอเราจงเป็นขอเราจงมีชีวิตอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืน 4. เมื่อตายแล้วขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ข้าบาดีธรรมะสี่ประการเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมะสีประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลกเหล่านั้นธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. ความถึงพร้อมด้วยศรัทธ,ธาศรัทธ,ธาสัมปทา 2. ความถึงพร้อมด้วยศีลสีลสัมปทา 3. ความถึงพร้อมด้วยการบริจาคจาคสัมปทา4ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาสัมปทานะอันนี้คือทำสี่ประการที่จะให้ได้ทำสี่ประการเหมือนกันที่น่ารักใคร่หน้าปราถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกนะโภพกรัพย์จะเกิดแก่เราโดยธรรมภพกรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยมันก็มีทั้งโดยธรรมและไม่ใช่โดยธรรมแต่อันนี้จะเกิดโดยธรรมนะ ยศก็จะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยมิสหายด้วยบางคนมียศแต่ไม่มีมิสหายอืมนะเราจะได้หมดได้ยศด,ด้วยพร้อมทั้งมิสหายนะขอเราจงมีชีวิตยืนนานถ้าเราเฟื่องฟูด,ด้วยยวศโพกทรัพ์ยแต่อายุสั้นแหมเสพยังไม่ทั่วถึงเลยไปซะและ้วใช่ไหม อายุต้องยืนด้วยตายแล้วเข้าถึงสุติโลกสวรรค์หมดอายุขายไปแล้วก็ได้เข้าสุติโลกสวรรค์ก็ยังดีเห็นได้สีข้อนี้น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจต้องสร้างอะไรสร้างสี่ประการศรัทธาศีลจาคะคปัญญา อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยจะมีเพิ่มสุตตะไปอีกหนึ่งอันศรัทธาศีลแล้วก็สุตตะแทรกกลางจาคะแล้วก็ปัญญาอันนี้ก็เหตุสมปรารถนาเช่นกันสมัยก่อนเวลาเราจะต้องการความปรารถนาให้สมปรารถนานอกจากเราขยันในการงานอาชีพแล้วใช่ไหมอย่างเวลาเราจะถ่ายหนังเราก็ นอกจากทุกคนจะต้องซ้อมดาลงดาราอะไรก็ต้องบวงสวงบนนะก็ไม่ต้องละมาสร้างเหตุปัจจัย4ประการนี้แทนเราจะสอบเข้าที่ไหนนอกจากเราเตรียมตัวกันดีเต็มที่แล้วก็ไม่พอเราก็ต้องบนแถมกันพลาดเผื่อเหนียวเอาไว้นเราก็ไม่ต้องละเราก็โยนทิ้งไป เราออกรถมานเมาก็ไม่เมาแล้วไม่ดื่มเหล้าอ่าง่วงก็ไม่ขับแล้วแต่ก็ยังกลัวพลาดเจิมซะหน่อยนะอยงเราก็ไม่ต้องเจิมนะละรถก็ไม่เลอะอืออย่างเงี้ยนะใช่ไหมนี่ถ้าเรามีความฉลาดในธรรมะของอริยะนะได้เห็นอริยะ ฉลาดในธรรมอริยะได้ฝึกในธรรมอริยะได้เห็นสัพบ,บุรุษฉลาดในธรรมของสัพบ,บุรุษได้ฝึกในธรรมของสัพบ,บุุษเราก็จะได้สิ่งเหล่านี้กลับไปศรัทธ <c oughs> าสมปทาชี้ไปที่ใครชี้ไปที่ตถาคตแปลกไหมศรัทธาสมปทาชี้ไปที่เชื่อการตรสัสรู้ตถาคตอย่างเดียวเท่านั้นในมุมนี้นะในพระสูตรนี้นะเฉพาะในพระสูตรนี้ เพราะการเชื่อการตจัดสรู้ตถาคตจะทําให้เชื่อคําสอนตถาคตและจะทําให้รู้ว่าพระธรรมนั้นต้องออกจากปากตถาคตนะและจะศรัทธาและเชื่อพระสงฆ์แบบถูกต้องว่าสงสาวกน้อนนั้นต้องปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่ตถาคตได้บัญญัติอย่างนี้เชื่อตถาคตร้อ์อย่างเดียวถูกตามมาหมดเลย ดังนั้นการศรัทธาสัมปทาการเชื่อตถาคตต้องมาก่อนอันดับแรกดังนั้นข้อแรกต้องมีก่อนข้ออื่นเนี่ยศีล <c oughs> จาระปัญญาต่างๆเนี่ยถ้าเว้นการบังเกิดขึ้นของตถาคตแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเลยมันจะไม่เป็นไปพร้อมพื้นที่ผ่านเลยมันจะไม่ใช่สัจจะไม่ใช่ความมันเกิดมาจากศรัทธาตัวแรกก่อนเลยนะวันนี้ก็เลยแจกหนังสือเรื่องทาน เราก็แจกหนังสือเรื่องทาน <c oughs> โยมให้ทานมาทั้งชีวิตแล้วให้ถูกต้องอย่างให้ถูกอย่างนะถ้ายังไม่ถูกเอาไปอ่านนะเอาไปอ่านก่อนว่าให้ทานถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงให้ทานแล้วได้นิพพานเนี่ยทำยังไงอ่าใช่ไหม,มและทานน่ะก็ไม่ใช่ว่กบบากะบรรพชิตเท่านั้นนะ โยมให้ทานกับสัตว์กับอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องวางจิตถูกต้องหมดนะ่ะให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไขยนะ้ให้พ่อรักให้พ่อโกรธก็ตามให้พ่อนั่นโน่นนี่นะเหตุในการให้ทานมีหลายอย่างหลายแบบนะวางจิตให้ถูกอย่างเดียวถ้าวางจิตถูกไปนิพพานได้ ความตนหนจะหมดไปแง่มุมการให้ทานที่เป็นไปเพื่อน,นิพพานเนี่ยมีขึ้นไม่ได้หรอกถ้าไม่มีการาเกิดขึ้นของตถาคตดังนั้นเป็นธรรมดาเลยเมื่อโยมอ่านเรื่องทานแล้วพระองค์ให้ละความตนหนีโยมก็จะงงว่าแล้วละยังไงวะไม่เคยเจอมาทั้งชีวิต ยมก็ต้องอ่านไปเรื่อยๆค่อยๆพิจารณาแล้วก็เชื่อมโยงพระสูตรอื่นๆว่าตนน้นหนีมันเกิดจากอะไรอ๋อจับอกจับใจจึงมีความกระหนี่ตนน้นหนีแล้วมันจะมีอาการยังไงมีอาการห่วงกัน้นพอห่วงแล้วมีะอะไรเกิดต่อมีเรื่องราวเกิดจากการห่วงกัน้นคือการด่าว่าการสาบแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอากุสนเป็นนรกจะเกิดขึ้นใช่ไหมนี่เราก็หยิบม,มาไข้ควรแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ละความตนีมันเป็นยังไงก็คือไม่ห่วงนะพราะองค์ก็มีการขยายความในพระสูตรอื่นๆให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากนะความต่างกันของผู้ให้กับผู้ไม่ให้ส่งผลไหมสุมาาก็ถามพระศาสดาพระศาสดาบอกส่งผลส่งผลแม้กับเทวดาส่งผลแม้ไปเกิดในมนุษย์ส่งผลแม้กับการเป็นบรรพชิต นักบวชนะแต่ถึงวิมุตแล้วไม่ส่งแล้วเสมอกันหมดนะเทวดาผู้ให้ย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้นะ,ะยศศักอะไรทุกอย่างเหนือกว่าหมดนะมนุษย์ผู้เคยให้ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่เคยให้ด้วยยศศักสารพัดอย่างที่มากกว่านะดีกว่าหมดบรรพชิตก็เช่นเดียวกัน ส่งผลหมดเลยนะดังนั้นผู้ให้กับผู้ไม่ให้มีความต่างกันพระองค์ผู้มีมหากรรมวิพังยานในการจําแนกกรรมอย่างละเอียดนะและถ้าเราต้องการนิพพานวางจิตถูกต้องเท่านั้นเองง่ายที่สุดเลยทุกครั้งที่มีการให้การเสียสละการแบ่งปันวางจิตให้ถูกนะดังนั้นอันนี้ก็เป็นธรรมะพื้นฐานเบา แล้วได้ความเป็นโสดาบันด้วยยมลัความตะเนียนเป็นมนทินบวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวบุคคลนี้เป็นโสดาบันเป็นทานที่เป็นพระสูตรที่ให้ไว้กับช่างไม้เห็นไหมช่างไม้ชาวบ้านธรรมดาอาจจะศินยังไม่บริบูรณ์อะไรเท่าไหร่จะบอกให้เขารักษาศินอาจจะยากนิดหนึ่งก็เขาคงจะพอมีแบ่งปันก็ ให้พระองค์ก็ให้ธรรมะานในเรื่องทานแล้วก็ปวกกับความมั่นคงในพระพุทธรธรรมรสงค์นั้นเชื่อตถาคตนะนี่ใช่เชื่อตถาคตระวังพระสูตรที่มักจะมีคนบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกไม่ให้เชื่อพระพุทธเจ้านะคำนี้มันมีอยู่แต่มันเป็นหัวข้อที่เป็นคำแต่งใหม่เขียนขึ้น นะซึ่งเป็นการสรุปเนื้อหาซึ่งเนื้อหาก็ไม่ได้ไม่ได้ระบุอย่างนั้นนะเนื้อหาเนี่ยระบุถึงพระสารีบุตรเนี่ยได้ธรรมะแล้วแล้วพระพุทธเจ้าถึงถามสารีบุตรว่าอันเนี้ยเธอต้องเชื่อพระพุทธเจ้าไหมบอกอ๋อไม่ต้องเชื่อเพราะว่าข้าพระองค์เนี่ยรู้เองเห็นเองแต่ก่อนจะมาได้ธรรมะเนี่ยต้องเชื่อหรือเปล่า มันต้องผ่านการเชื่อมาแล้วมันมาเล่นเอาคำเนี้ยแล้วมา,มายกเป็นหัวข้อเป็นประเด็นซึ่งภาษาลิบุตไม่ได้พูดอย่างนี้โดยตรงนะอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาโยมอ่านพระไตรปิฎกไปอ่านเองหรือไปฟังเข้ามาเนี่ยช่วยตรวจสอบด้วยนะดีๆอีกทีหนึ่งรหรือเหมือนรธรรมะที่ท,ที่สอนกับพี่ขูทั้งหลายบอกโอ้อน,นี้สอนกับพี่กูเท่านั้นไม่ใช่ ธรรมะแบบคารวสก็ต้องฝากไว้กับพิขุเพราะพิขุจะช่วยจํามาสอนถ้าฝากไว้กับคารวะธรรมะคารวสฝากไว้กับคารวสก็หมดแค่หนึ่งชั่วคนก็หมดคารวสจะไปเผยแผ่อะไรใครได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมอ่านั้นเราใช้ได้นะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันบอกพิขุให้สํารวมอินทรีย์เราก็สํารวมอินทรีย์ได้ไม่ใช่พิกขุสํารวมอินทรีย์ได้อย่างเดียว ดังนั้นการมีจาค้าเนี่ยอีกแง่มุมหนึ่งอย่าไปเกิดความรู้สึกว่าฉันให้เธอรับนะเนี่ยไปอ่านซะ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 ถ้าเกิดความรู้สึกนี้เป็นมานะขึ้นมาเลยนะเห็นไหมอ่าเขาให้เพราะเขาต้องการบุญนะต้องการละความกระหนีนะอ่าอันเป็นมลทิน อย่าไปเกิดความรู้สึกว่าฉันให้เธอรับปุ๊กมานะเกิดขึ้นพอฉันให้เธอรับแล้วเธอไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะมันมีฉันมีเธอมีนั่นมีน่นน,นนี่ขึ้นมาทันทีเลยมีอะไรตามมาอีกเยอะแยะเลยอ่าเศร้าหมองเป็นทานที่เศร้าหมองละ